สวัสดีค่ะแหม่มมาชวนเพื่อนๆกินข้าวอีกแล้วนะคะเฟซแหม่มไม่มีอะไรนะคะ ที่เป็นสาระนอกจากว่าเรื่องกินเพราะแหม่มไม่มีอะไร <laughs> มีแต่เรื่องกินนะคะ วันนี้นะคะก็มี นี่นะคะ ตามที่เห็นเลยผักสะเดา ผักดอง สตอ ผักชีลาว แล้วก็ปลาทับทิมทอด ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ อ่า น้ำพริกปลาร้าค่ะ น้ำพริกปลาร้า นี่ อร่อยสุดๆแหละวันเนี้ย ราดลงไปเลยค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อืม สุดยอด เผ็ดมากขอบอก ไม่ได้ล้อเล่น กินข้าวกันดีกว่า มองเห็นไหมคะ อืม โอเค อู้ย ต้องตั้งจานสูงหน่อย เกือบระดับคางเลยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว กล้องมองไม่เห็น อืม หรือจะเอามือดี ถ้าเอามือนี่ได้เรื่องเลยนะ สามวันกลิ่นติด ก่อนอื่นต้อง กระเดาเดาดาก อืม อร่อยอ่ะ ยิ่งกินยิ่งมันนะสะเดาอ่ะ อืม อร่อย อยู่เมืองไทย ที่เมืองไทยตอนนี้คงแบบ อือหือเยอะแยะไปหมดเนาะสะเดา ปลาทอด อืม สตอก็แบบ ผักดองทำเอง กะหล่ำ กะหล่ำปลี ผักกาดเขียวปลี ต้นหอม อืม หอมมาก อร่อย มันเป็นคนที่ กินอะไรก็อร่อย ไปร้านไทย เจอสะเดาเหลือสี่แพ็ค เอามาหมดเลยค่ะ ก้างปลา สตออุ้ยของโปรด กินแล้วหอมมาก <laughs> กินแล้วหอมมาก วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ บ้านใครบ้านมัน โควิดก็แตกกิ่งก้านสาขา <laughs> มีหลายชื่อเหลือเกินตอนนี้ ชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้ แซ่บแบบบ้านเกิดนะคะ ปลาทับทิมทอดกรอบอร่อยมาก ข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม อืม ปลาทับทิม อืม มันเข้ากับน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าแหม่มก็ง่ายๆเลยนะคะ เอาปลาร้าสับปลาร้าบองอะที่เราซื้อมา ตักใส่ถ้วย ต้มน้ำเดือดๆ เทน้ำเดือดๆลงไป ชิมดูถ้าจืดไปก็เติมน้ำตาลนิดหน่อยจบ วันนี้น้ำพริกปลาร้าของแท้ อืม สตอนะมันอร่อยมาก แต่ก็ต้องกินเวลาอยู่บ้านหลายๆวันนะ ชอบกินสตอ ก้างปลา ติดคอได้เนี่ย บางคนบอกว่า กินอาหารหรูๆไม่เป็นเหรอ เป็นหมดแล้วค่ะ แต่ไม่ชอบ ชอบแบบนี้ ใช้มือเนาะ เอาช้อนส้อมมา แต่ไม่ได้ใช้ลืม ความเคยตัวไงคะ <laughs> เคยตัว อืม อิ่มเรียบร้อย อิ่มอร่อย เกลี้ยง โอเคนะคะ เดี๋ยวว่างๆใหม่มาชวนเพื่อนๆกินข้าวใหม่ ช่วงนี้ต้องกินข้าวออนไลน์กัน กินข้าวกับเพื่อนต้องกินทางเฟซทางออนไลน์ทางกล้อง ไปหากันบ่อยๆไม่ได้เดี๋ยวเชื้อโรคติดกัน บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ